อุ๊ย ชัดเจนแล้วไหมอ้า เขาไปด้วยกันจริงๆ หรือเปล่า ชาวเน็ตโผล่แซวสองคู่รักใครหวานกว่ากัน หลังคุณอชิอวดภาพคู่มุกดานรินทร์รักษ์ แถมช็อตน่ารัก ชนแก้วสองคู่สี่คน ก่อนหน้านี้แฟนของคุณอชิก็ลงภาพคู่กับไฮโซศิษย์คนที่ตกเป็นข่าวลือกับนางเอกดังมุกดานรินทร์รักษ์ งานนี้หรือว่าน่าจะชัดเจนแล้วแน่ๆ ทั้งคู่เที่ยวทะเลที่ภูเก็ตด้วยกันภาพบรรยากาศเหมือนกัน กับที่มุกดานรินทร์รักษ์ลงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป๊ะเลย โดยล่าสุดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 อินสตาแกรมของคุณอชิ ได้เปิดภาพคู่นางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ พร้อมกับลงแคปชั่นว่าภูเก็ต State of Mind ขณะที่ FC แฟนๆ ต่างแห่ชื่นชม ความสวยของทั้งคู่ และมีมาโผล่แซวว่าสองคู่รักคู่ไหนหวานกว่ากันเอ่ย ขณะที่คุณอชิตอบกลับบอก แต่น้ำทะเลเค็มกว่าค่ะ และใส่อีโมจิหัวเราะ และก็มีชาวเน็ตโผล่คอมเมนต์ถามรอภาพคู่มุกดากับไฮโซศิษย์อีกด้วยล่ะค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน่าจะชัดเจนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องรอคอนเฟิร์มชัดๆ กับความสัมพันธ์อีกทีจากนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักกันดีกว่านะคะ ถ้าใช่ก็ยินดีกับความรักที่สดใสด้วยค่ะ ส่งต่อโมเมนต์น่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ
Yamme goppe yamme. Prego.